สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พลุงพลัง พลุงพลังเลยนะคะทุกคน ไป เราจะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ พี่นีก็ เออบอกเพื่อนๆว่าจะพาทุกคนเออชมให้ทั่วเมืองเบียนเนาะ แต่เราจะทั่วได้แค่ไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีจะโชว์หน้าแค่นิดเดียวนะคะ ให้รู้ว่านี่คือมันไม่สวยนะคะ ผมมันเหี่ยวๆนะเพราะมันหนาว แล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่หมวกนะคะ เราไปชมบรรยากาศสวยๆกันนะคะทุกคน ไป ตามพี่นีไป ตามไป วันนี้แดดจ้าเลยนะคะทุกคนถ้าเราเออมาเดินเล่นเนาะ มันก็จะแตกต่างไปอีกอย่างนะคะ พี่นีก็ไม่เออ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 การถ่ายทำของเราเนาะมันก็อาจจะไม่ได้อย่าง เออจริงๆจังๆเนาะ พี่นีก็อยากเออเก็บนะคะ ความแตกต่างนะคะมาฝากเพื่อนๆ ก็จะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์เนาะ ต่างประเทศเขาก็จะอยู่กันอย่างนี้เนาะ เออจะเป็นอพาร์ตเมนต์ ภาษาฝรั่งเศส appartement Voilà, je suis à Bienne Bienne Switzerland บางครั้งการเก็บภาพของพี่นีมันอาจจะละเอียดไปเนาะ มันก็เลยต้อง เอ่อ อาจจะน่าเบื่อ <laughs> จะเป็นเอ่อกาฮิต้านะ เป็นเอ่อเอ่อเอ่อร้านเสื้อผ้าสำหรับเอ่อคนเงินเดือนน้อยนะคะทุกคน ก็จะเป็นทั้งมือหนึ่งมือสองของเราก็จะมาจับจ่ายได้สำหรับเอ่อคนมีบัตรเนาะที่รัฐบาลเขาส่งเอ่อบัตรให้เห็นเงาพี่นีสะท้อนเนาะเพราะว่าแสงแดดก็จะเป็นร้านเอ่อสำหรับคนเงินเดือนน้อยที่สามารถจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆและถูกๆเนาะเสียดายเนาะเขาปิดเนาะพี่นีก็มีการ์ดกาฮิต้านะสำหรับเอ่อคนเอ่อเงินเดือนน้อยคนแก่นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะเดินหมดได้เนาะ อันนี้เราก็เริ่ม เออ ออกมาจากเมืองเก่าแล้วนะคะ เราก็จะเข้าเมือง ก็สุดเขตของเมืองเก่าแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเข้าไปเมืองใหม่ อันนี้ก็จะเป็นเขตบริเวณข้างนอก นี่เขาก็จะเป็น เอ่อ เมืองเก่าเนาะ ก็จะมีโบสถ์มีอะไรเนาะ ก็จะนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็ชอบมาเดินกันที่เมืองเก่านะคะ ทุกคนเห็นไกลๆนั้นไหมคะทุกคน ก็จะเป็น เอ่อ โรงงานบริษัททำโรงงานนาฬิกาโรเล็กนะคะ โรเล็ก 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 โรเล็กนะคะ ก็นาฬิกาชื่อดังของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขตแดน เอ่อ นี้นะคะ เขาก็มันก็จะมีนะคะ คนที่เขามาอยู่พูดภาษาฝรั่งเศสก็มี แต่ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะใช้ภาษาเยอรมันนะคะ เยอรมัน <laughs> ภาษาที่เขียนก็จะ เอ่อ ไม่เหมือนกันเนาะ อย่างพี่นีอยู่ที่โลซานมันก็จะเป็น เอ่อ พูดภาษาฝรั่งเศสเนาะ ที่นี่เขาก็จะใช้ภาษาเยอรมัน เราก็จะสังเกตได้คือการ เอ่อ สีนะคะ การระบายสีของแต่ละเมืองเนาะ โลซานนะก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่า เออ หมู่บ้านที่โลซานเขาจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเรามาแถวแถบสวิตเยอรมันเราก็จะเห็นสีนู้นสีนี้ของแต่ละเมือง อันนี้ก็จะเป็นในตัวเมืองนะคะ ตัวเมืองของ เอ่อ เมือง Bienne นะคะ สวิตเซอร์แลนด์ แดดจ้ามากเนาะ เราก็จะ เอ่อ อบอุ่นนะคะ วันนี้ เมื่อวานนี้ฝนตก ลมแรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยเนาะ เนี่ย ก็มี เอ่อ ธงนะคะ ธงไทย แต่พี่นีก็ไม่ได้เข้าไปแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีเรือ อันนี้ก็จะมี เอ่อ ร้านอาหารไทยเมื่อกี้ตะวันส่องนะ เอ่อ จะเป็นแบบ เทคเอาเวย์ นะคะทุกคน ก็จะอยู่ติดถนนนะคะ หาเขากินได้นะคะ เมื่อกี้พี่นีก็ไปกิน เอ่อ ร้านอาหารเนาะ จีนนะคะ ก็เป็นแบบบุฟเฟ่ของย่างนะ ของผัด หัวละสามสิบเนาะ พี่นีก็ไม่ เอ่อ ถูกใจอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ป๋าเหล่เขาชอบ เอาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าหัวยุ่งเลยนะคะ จบคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ชมไปทีละคลิปละคลิปนะคะ ไปทีละนิดละหน่อยไม่ให้ยืดไม่ให้ยาน <laughs> สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ให้พี่ณีด้วยนะคะ พี่ณีจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เที่ยวกับพี่ณีตอนมีโอกาสเนาะ <laughs>